มาพี่น้องมา ซิมเบิ้งบัดนี้ ตับหวานๆคำใหญ่ๆนำ อืม อืม มาแล้วมันแซ่บ ยำปึ๊ดๆดีเดียว ขมมันมามา อืม นำ เอาครับพี่น้องมามื้อนี้พ่อน้องออมได้เมนูก้อยตับหวานอีกคือเก่าแล้วนี่ เอาขั้นตอนแรกพ่อน้องออมใส่พริกลงไป ตามด้วยข้าวคั่วได้เพียงเด้อข้าวคั่วคั่วเอง เอา หอมขนาดข้าวคั่วคั่วเองนี่ แซ่บๆน้ำกัน แป้งนัวใส่ลงไป พ่อน้องออมบ่ใส่แตะมาเขาเท่านั้นแหละ เลียดดีพ่อน้องออมแช่ไว้แล้วพี่น้อง หมักเลียดหมักดีไว้แล้วเอาหอม ใส่ลงไปนี่ มาคนให้เข้ากันบัดนี้ ก้อยตับหวานแซ่บๆ อืมมึงไม่เปลี่ยนคน สุดยอด เฮ็ดง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่นั่นปานใด อืมแซ่บๆนำกันพ่อน้องออมชั่วโมงชั่วโมง ต่างประเทศในประเทศทำยังไงหมด น้ำปลาหน่อยอ๋อ อืมแซ่บๆน้ำกัน หมูสุบอน ต่างประเทศในประเทศ ตับหวานตอนยังไงน้ำมาพี่น้องมา ซิมเบิ้งบัดนี้ ตับหวานๆทำยังไงน้ำ อืม อืม มาแล้วมันแซ่บ ยำปึ๊ดๆดีเดียว ขมมันมามา อืม นำ ฝากด้วยพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ย ขั้นมากดไลค์ถือใจกดแชร์ช่องซิมเบิงแฟนเพจครับผม อีพีหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ